ตัวที่สิบมาแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเพิ่นออกมาใหม่ๆถ้า ถ้าเพิ่นอยากเพิ่นเพิ่นสำลักน้ำคร่ำให้ให้พี่น้องจับเพิ่น ขึ้นแบบนี้เลยครับ ให้ให้หิ้ว หิ้วไอ้ ตรงตรงด้านหลังนี่นะครับอันเอวเพิ่นนะครับ หิ้วหิ้วลงลงแบบนี้ก็สั่นๆๆได้จักหน่อยแล้วก็เราก็เช็ดตรงปากเพิ่นนะครับ เช็ดน้ำคร่ำให้น้ำคร่ำไหลออกมานะครับ ก็เช็ดโตเพิ่นครับ เราก็จะเคาะเคาะจักหน่อยก็ได้ครับตีนำตัวเพิ่น กระตุ้นให้เพิ่นร้องนะครับให้น้ำคร่ำไหลออกมาครับเพื่อเพิ่นกลืนน้ำคร่ำเข้าไปใน ปากเพิ่นนะครับ ครับตัวที่สิบครับ แม่เพิ่นบ่ลุก ผมก็จะบ่ บ่เอาลูกเพิ่นแยกนะครับ ให้เพิ่น กินนมเลยนะครับ กำลังจะออกมาครับพี่น้องตัวหนึ่ง แม่กำลังเบ่งครับ หางออกมาครับ นี่ครับหางกำลังออกมา เวลาเพิ่นออกมาจั่งซี้เราก็ เช็ดปากเพิ่นก่อนครับ แล้วจับเอวเพิ่นขึ้น นี่ครับ เช็ดอันดับแรกก็เช็ดปากเพิ่นก่อน ตัวนี้เหมือนเพิ่นหายใจบ่ทันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เพิ่นฟื้นแล้วครับ ถ้าเราได้เฝ้าคลอดมันก็บ่ค่อยมีปัญหาครับเราต้องจัดการกับเพิ่นให้ทันนะครับ แต่ว่าเราบ่ได้เฝ้าคลอดน่ะมันมันจะปัญหาหลายนะครับ นอกจากแม่ที่เพิ่นเคยคลอดเอง ได้ นี่คือคือคือโรคพันธุ์ออกมาแบบนี้ก็อันตรายนะครับพี่น้อง ถ้าเราบ่ได้อยู่เฝ้าคลอด โรคพันธุ์เพิ่นก็สิตายนะครับ ตัวนี้รกพันออกมาครับคือคือถุงห่อ ถุงห่อเขาจะบ่บ่ขาดออกเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราบ่ได้เฝ้าคลอดก็จะ มันจะบ่ฉีกออกมันก็สิ เขาก็จะขาดอากาศหายใจนะครับ มันก็จะตายในที่สุดนะครับ ถ้าเราอยู่กับเขา ได้เฝ้าคลอดเขาเราก็ได้ได้จะได้ช่วยเขานะครับ บางตัวเพิ่นก็จะบ่เก่งฉีก ถุงน้ำคร่ำออกมาบ่ได้นะครับ ตัวใดแข็งแรงเพิ่นก็จะได้กินนมไปเลยนะครับนี่ตัวนี้ฟื้นแล้วครับ บางหันเหมือนจะบ่หายใจเลยครับ ตัวน้อยครับตัวนี้ ตัวน้อยหลอดครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ นี่ครับพี่น้องครับ โรคเพิ่นจะไหลออกมาแล้วครับ นี่ครับ โรคเพิ่นเริ่มไหลออกมาแล้วครับ บางทีก็อาจจะเหลือตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่ครับ บางทีก็จะหมดไปเลยนะครับ เพราะว่าโรคไหลออกมาแล้ว แต่ว่าผมยังบ่ทันฉีดยาเร่งคลอดให้เพิ่นนะครับ ท้องเบิ่งท้องเพิ่นเพิ่นก็จะแวบลงหลายเติบแล้วครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ครับพี่น้อง ในระหว่างคลอดเราก็สามารถ ฉีดยาได้เลยครับ คือยา แก้อักเสบยา ไอ้นี่เราจะสามารถฉีดได้เลยครับเพราะว่า เราก็ เป็นการ ป้องกันการติดเชื้อในตัวเลยครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ที่ตัวนี้นะครับ ยาตัวนี้ต้องเขย่าก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยาที่ตกตะกอนนะครับ ใส่ เข็มกับสลิงเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เบอร์สิบแปดคูณหนึ่งนิ้วครับ การใส่ใส่เข็มเราก็ต้องหมุนเขานำเลยครับ ถ้าถ้าซุบเข้าไปซื้อจะบ่อยู่ครับ หมุนเขาครับ ฉีดแล้วก็นวดนวดครึ่งๆให้ยาเพิ่น เดินก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยามันจะย้อนกลับขึ้นขึ้นมา ออกมาครับ ตัวที่สองผมก็จะฉีดเป็นยา เอ่อ ยาลมเบงนะครับยาออกซิโตซินโตซินครับ เป็นเป็นยา เร่งคลอดนะครับ เพิ่นจะข้อข้อดีของเพิ่นคือ ชื่อก็ออกซิโตซินครับ ข้อดีคือ จะเร่งให้น้ำนมไหลนำนะครับ แล้วก็ขับของเสียที่อยู่ใน อยู่ในอั่น มดลูกเพิ่นออกมานำครับ ตัวนี้ผมจะฉีดบ่หลายครับสองซีซีครับ จะฉีดให้ห่าง ไอ้แผลเก่านิดหนึ่งนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ครับ